เคยนั่งโดด
โรงแรมประชาราษฎร์สาย 1 นี่ไงสะพานที่สร้าง
ต้องข้ามก่อนข้าม
ข้ามที่ไหนต้องข้ามที่ไหนล่ะ
อันนี้แหละสะพานเราที่
เนี่ย เราจะข้ามแม่น้ำอยู่
แล้วที่ทางด่วนนี่นะ
เราข้ามแม่น้ำอยู่เนี่ย
นี่มันเขียนบางโพ
แต่เรามาฝั่งนั้น
บางโพต้องอยู่ทางกลับ
เขมาไปดิ
บางโพ
เข้าซอยเขมา
ประชาราษฎร์สายหนึ่ง
ประชาราษฎร์
นะ
นะ
ไม่ใช่มันชนกันตอนไหน
ตอนขับหลับเนาหลับอันนั้นหลับในนั่นแหละ
ผมไม่ได้หลับ นะแต่ว่าไอ้ชนตอนไหนตอนไปวนมันไปชนกันตอนไหนวะ
อ่า
ดู
ต่อส่วนกันตอนหลับในกันยังวะ
เออ ชนกันหลัง
ไปขี้กันไป
ที่ดู
ขายถูกขายดีขายคนกินเยอะเลย
เอ้าคนกินมันเยอะไหม กินซ้ำอิ่มมาแล้ว
ขายถูกนะเจ้ายี่ตังค์เลยอย่างเงี้ย ไอ้ร้านนี้แม่งก็ขายดีชิบหายเลย
เออพี่น้อยเรามาอยู่นี่ อีซอย ปัญญามาอยู่นี่ ข้างในหลังอยู่
แม่ก่อนไหม
เตี๋ยว
ลำบากจะสู้ให้กัน ฝ่าฟันมันไปไม่ได้
เมื่อก่อนมัน50ไงมันขึ้นไป65โอ้แต่เอาขาไปทีนี้ขาไปแล้ว
ไป
15 บาทใช่ไหม เออทีหลังขาไปเอาแค่10เอาขาไปขากลับแม่ง
อ้าวยังไม่ได้บัตรทำบัตรแล้ว บัตรยังไม่ได้มา300,000ไม่ขาด คนดูเป็นแสนแสนละแสนสาหัส
มีความโทรศัพท์ตั้ง
อะไรอีกเลย
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวคั่วแหกโค้งจะเป็นยังไงเขาบอกไก่เข้าไปดีกว่าไหม แทนปลาหมึกนะ
ทำไมไม่ใส่กุ้งตัวเล็กออก
โอ้มันไม่เข้าท่าไม่เข้ากันว่าตีนไก่โยดโยด
โย่บอกอะไรขีบ ไลฟ์สด
เย็นนึกเมื่อกี้จะไปทางนู้นก็จะไปออกทางด้านนู้นได้แม่งออกไม่ได้แม่งไม่ยอมให้ออก ไม่ทำรถแทนที่จะทะลุกันได้ทางนู้นนะไปไม่ได้ว่ะ วนไปวนมาก็ต้องกลับไปออกทางเก่า ไม่ฉี่เลย
เป็นหวัดนะคะ แล้วก็หรือว่าแม้กระทั่งบางทีบางคนบอกว่าฉันไม่ได้ไปไหน
ดีว่ะ ดีขึ้นอ่ะหลังเหลืองก็ไม่ปวดอ่ะ
เหรอ
ฉันไม่ได้เจอผู้คน
ที่จะปวด
เองว่าเรานี่สู้สุดตัวหรือยัง
มากทำประกันแน่นอนว่าเมื่อเราไม่อยู่ คนข้างหลังไม่ลำบากแน่นอนค่ะ แต่แนะนำกับประกันของไทยประกันชีวิตกับมรดกเพิ่มพูนสำหรับผู้สูงอายุค่ะ
เขาบอกกล้าเปิดโตมึงดอกก็ย้อนว่ามึงบ่ดีคือเมียเก่า
ถ้าคุณอยู่ครบสัญญารับเงินก้อนสูงสุด 450,000 บาท ไว้เป็นเงินก้อนสำหรับครอบครัวหากเกิดเหตุไม่คาดฝันเงินก้อนใหญ่ 450,000บาท
สวัสดีพี่น้องวันนี้ก็มาออกงานเนาะทุกที่ตามเคย
เป็นมรดกตกทอดกรณีที่เสียชีวิตจากที่ได้ชำระมาแล้วด้วย
สี่มนุษย์เนาะ
เราไปตัดต่อก็ได้ตอนเที่ยงออก
ถ้าคุณผู้ฟังอายุ 50 ถึง 75 ปีไม่ต้องกังวลค่ะอายุเยอะก็สมัครได้
มนุษย์หน้ารอ สะพานคุ้ยวันนี้พี่น้อง
ไม่ต้องตรวจไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพนะคะ สร้างมรดกไว้ให้คนที่คุณรักเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เพราะว่าการกันก่อนที่หมายเลขนี้ค่ะ 022014377 022014377 ควรศึกษาข้อมูลก่อนการ
500
ร้านนี้เขาทำ
ตัดสินใจเพื่อ
ที่ตรงนี้แม่งดีนะ
แล้วก็ กลางถนนเลย
โอ้โหใหญ่
ทำใหม่
คอนโด
ตกแต่งใหม่
ร้านค้าเช่า